วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน จะพาไปเที่ยวที่ภูเก็ต เราจะพาท่านไปที่วัดพระทองหรือวัดพระผุด ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ต โดยที่มาของชื่อวัดนี้ก็คือมีพระพุทธรูปโผล่จากพื้นดินเพียงครึ่งองค์ ซึ่งถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต และเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวภูเก็ตอีกด้วย เข้าไปในโบสถ์จะเห็นเด็กหนุ่มๆมานั่งสมาธิในโบสถ์หลายท่านด้วยกัน ซึ่งเห็นแล้วว่าเป็นจริยวัตรที่แสดงถึงความศรัทธาและเลื่อมใสในศาสนาพุทธของชาวภูเก็ตเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้แล้วยังมีพิพิธภัณฑ์สถานวัดพระทอง เก็บรวบรวมโบราณวัตถุข้าวของเครื่องใช้ของชาวภูเก็ตในสมัยก่อน หากท่านมีเวลา หรือว่าไปเที่ยวที่ภูเก็ต อย่าลืมแวะไปที่วัดพระผุดนี้กันได้นะครับ ไปกราบสักการะพระผุด ที่วัดพระทอง วันนี้ก็พามาเที่ยวเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็คงจบพาเที่ยวที่วัดพระทองภูเก็ตเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ